ขปังปังมาแล้วเด้อ
เหมือนจะมีหนึ่งในเลขที่อาจารย์ชัดให้ด้วย
จริงเหรอ
อ่ะดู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 
จริงเหรอ
ดูความโค้งมนของเลขแรกอาจารย์ชัดมั่นใจว่าเลขแรกมันต้องเป็นเลขหกอ่ะ
อุ้ยอาจารย์จะพูดอย่างนั้น
อย่างน้อยอ่ะเดี๋ยวดูสิอาจารย์อาจารย์ดูสิ อาจารย์ชัดมั่นใจว่ามันต้องเป็นเลขหกอ่ะ
เอ้ย อย่าหลอกเขานะ แฟนเพจรักงะ มันใช่แล้วจ้า <laughs> ที่รักจ้า สวัสดีพี่มหาเศรษฐีทั้งหนึ่งหมื่นเอ้ยไม่ใช่นี่นาสองหมื่นห้าพันกว่าท่านตอนนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วคุณขา เห็นไหม <laughs> วันนี้นะคะหลายคนหลายท่านพอเวลาดูเลขธูปแล้วเนี่ยเห็นจี้ในกระถางธูปอยากได้มากเห็นเขาบอกได้กันแล้วปังเหลือเกินวันนี้จะปล่อยให้ดีแม่อาจารย์จากแปดร้อยกว่าให้เท่าแฟนเพจเดิมได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลขขอเลขแบบ
ขอเลขปังๆนะสวัสดีพี่รักค่ะตอนนี้ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมจ๊ะ
อ่ะ ขอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมจ๊ะพี่จ๋าธูปเนี่ยเราให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเรียกห้องเข้าห้องไม่มีเก็บค่าซองไม่ไม่มีรับซื้อรับขายรับฝากอะไรไม่มีทั้งนั้นนะพี่จ๋านะคะเราให้ฟรีเป็นแนวทางพี่ๆถูกอาจารย์เคถูกเราถูกน้ำกันพ่อแม่พี่น้องนะถูกถูกน้ำกันผิดผิดน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะฮะนะนะ อาจารย์ไม่ปล่อยอ่าสินค้าสักตัวหนึ่งเพื่อให้ดูว่าเป็น อันนี้แหละคะ
อ่ะอาจารย์
<laughs> หนูแล้วกลัวคลิปจริงๆเลย
ได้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 กลัวกลัวนี่ใช่ไหม
ที่รักขาเดี๋ยวขอขออภัยขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึง
เดี๋ยวผิดกฎ อ่ะ
เมื่อครั้งที่แล้วก็อย่างนี้กันแหละค่ะยังไม่ทันจะได้จุดเลยพูดไปพูดมาคลิปหายกลางอากาศเลยนะคะ
อยู่ดีๆคลิปไปกลางอากาศอืม
อ่าหลุดไปกลางอากาศเลยอาจารย์แค่ขออนุญาตปล่อยวัตถุมงคลหนึ่งรุ่นเพื่อให้ดูเหมือนเป็นการ ซี เอฟ สินค้าสำหรับใครมีแล้วไม่ต้องนะคะสำหรับใครที่วันนี้มาดูเลขธูปอย่างเดียวอาจารย์แค่ไม่ไม่มาเขาเรียกอะไรเราไม่บังคับกันแต่สำหรับใครที่สายมูอยากได้เครื่องรางที่ไปปลุกเสกมาที่คำชะโนดและรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อยู่ในกระถางธูปที่ปังปังมาหลายงวดใครอยากได้ปกติแปดร้อยกว่าให้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทฟังไม่ผิดค่ะด้านในเป็นแก้วนาคราชหรือแก้วนาคาอยู่ตรงนี้ด้วยนะไม่ต้องบูชาแยกเลยนะมีแก้วนาคราชหรือแก้วนาคาตรงนี้เรียบร้อยใครอยากได้พอพานสองเจ็ดเก้าพอพานสองเจ็ดเก้านะคะอาจารย์แค่ขออนุญาตปล่อย เครื่องรางหรือวัตถุมงคลด้วยนะคะเพราะว่าเวลาตอนเราลุ้นเนี่ยคลิปมันจะได้ไม่หายไป นะคะเคยคลิปหลุดกลางอากาศมาแล้วเมื่องวดที่แล้วนะคะใครอยากได้รุ่นนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยกว่าวันนี้ให้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใครอยากได้รหัสพอพานสองเจ็ดเก้านะคะพอพานสองเจ็ดเก้า
อาจารย์ขอดูอีกทีนึง
พญานาคสีเขียวเนี่ยเขาหมายถึงว่าเราจะไปขอเรื่องอะไรกันบ้างการเงินใช่ไหมโชคลาภใช่ไหมนะคะใครอยากได้รหัสพอพานสองเจ็ดเก้านะคะที่รักนะ
อ่ะอาจารย์
พอพานสองเจ็ดเก้าค่ะ
ตัวที่สองเริ่มมาแล้วตัวที่สองเริ่มมาแล้ว
ได้มาแล้วสวยมาก ไหน ไหนไหนอาจารย์
อ่ะ ตัวที่สองเริ่มมาแล้ว
ว้ย
ลุ้นจ้ะ
อาจารย์นายจะเห็นอาจารย์ชัดจะเห็นหน้าจอเนี่ยก่อนพวกเราประมาณร่วมร่วมครึ่งนาทีที่รักอาจารย์ชัดจึงลุ้นกว่าพวกเราค่ะ
เนี่ยเห็นเห็น
ไอ้ ขยับขยับเข้ามาสิ
อ่ะ ใครเห็นแล้วใครเห็นแล้วบอกเป็นแนวทางให้คนอื่น
ข้างหลังมันตรงตรงอาจารย์ถ้าอาจารย์พูดอย่างนั้นน่ะหนูมีสูตรตัวหนึ่งนะเป็นเลขที่หนูเน้นให้ในสูตรที่หนึ่งอ่ะ มันแค่กลับกันนิดเดียวนะอาจารย์
<laughs> เดี๋ยว
หนูดูหัวมันแหลมแหลมพี่กลนะอาจารย์
ขอขอลุ้นคนเดียวก่อนนะ ขอลุ้นคนเดียวก่อน
พี่ๆว่าเลขอะไรจ๊ะพี่จ๋านะคะ
อาจารย์ขา
พี่ๆว่าเลขอะไรจ๊ะ
อาจารย์ขา
จ๋า พี่ๆว่าเลขอะไรจ๊ะ ช่วยกันตีให้อาจารย์แค่หน่อยนะ พี่ๆเขาบอกห้า เล่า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 แล้ว
สำหรับคนสำหรับคนที่กำลังพิมพ์พอพานสองเจ็ดเก้าคือหมายถึงว่า
ห้า หกห้าเหรอ
จี้จี้พ่อปู่ที่อยู่หลังทูบนะครับ
อ่าที่
จี้พ่อปู่ที่อยู่หลังทูบ
จี้พ่อปู่ที่ได้อยู่หลังธูปของจริงสวยมากอาจารย์เข้จ้างเป็น ช่างแกะกรอบเป็นงานมือนะแกะงานมือนะคะไม่ใช่งานปั๊มนะที่รัก ของจริงสวยมากปังมากนะคะใครอยากได้รหัสพอพานสองเจ็ดเก้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะที่รักขานะคะนะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะ
อ่ะโอ้เลขที่สองมาแล้ว
หก ห้า
หกห้า
หก ห้า
หกห้า
ระวังมันกระดกกลายเป็น เก้าห้า ระวังมันกระดกกลายเป็นเก้าห้าหรือห้าเก้า
เออ วู้
มันจะเป็นเก้าห้าเก้าและเปล่า
มันจะเข้าสูตรเลยนะมันจะเข้าสูตรเลยนะอาจารย์
ใช่ไหมล่ะสวัสดีเจนุชจ๋าสวัสดีอภิมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านเลยนะคะนะ เอ้ ใครอยากได้พญานาคให้พิมพ์พอพานเลขสองเลขเจ็ดเลขเก้าติดกันนะที่รักนะเดี๋ยวระบบไม่ดูดนะฮะอย่าเว้นวรรคนะคะที่รักนะนะคะจากแปดร้อยกว่านะให้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อาจารย์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่า
และที่สำคัญเลย
จี้พญานาคที่อยู่หลังหลังทูบเมื่อสักครู่นี้อ่ะ
นี่จี้
เดี๋ยวจะขึ้น
ระหว่างรอเลขเลขที่สามขึ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับหลังเลขทูบนะจะมีจี้พญานาคนะครับและเดี๋ยวอาจารย์เคจะให้ดูใกล้ๆ
อ่า รุ่นนี้ค่ะของเราใส่น้ำมันด้วยนะคะปลุกเสกแล้วที่คำชะโนดทำพิธีมาเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใครอยากได้ค่ะนะ
โอ้ยอาจารย์ครับมีคนเขาลุ้นว่าหกห้าเก้า
อ่านุช
กับหกห้าสอง
นี่ไงนุชบอกว่ากระดกแล้วโดนเลยกระดกกระดกแล้วโดนเก้าห้าเลยระหว่างมันกระดกเป็นหกห้าจำได้ไหมจ๊ะ หวานละซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว <laughs> อยากจะขำให้กลิ้งเลยที่รัก
เฮ้ยเลขอาจารย์ชัช
มาแล้วอะ
อาจารย์ชัชให้เก้าเก้าหกสองไว้
เลขสวยมากนะ
เลขธูปอาจารย์ชัชมาหกห้าแล้วนะ
หกห้านะคะ
เลขอาจารย์ชัชมาหกห้าแล้วนะ
ใช่
อ่ะ
โอ้โหที่รักอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปตัดซื้อเลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่กันนะที่รักนะเมื่องวดที่แล้วก็หนึ่งสองเก้าเนาะอาจารย์เนาะเลขธูปของเราอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าใครไปซื้อเนี่ยไปไปตัดซื้อ แทบไม่ต้องตัดเลยแต่ว่าถ้าเกิดรอบนี้ใครจะตัดคู่หน้าคู่ท้ายก็ได้นะคะที่รักนะฮะ นะหกห้าสุดปังวู้ เลขต่อไปเรามาลุ้นกันที่รัก ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะอาจารย์เข้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
อ่ะมาแล้วอาจารย์ มาปริมปริมแล้วมาปริมปริมแล้วมาปริมปริมแล้ว
มันปริมยังไงมันปริมยังไง เนี่ยมันมันดูมันดูลุ้นกว่า การคำนวณสูตรสิคำนวณสูตรนี่นั่งคำนวณยิ้มคนเดียวแล้วอย่างนี้มามาลุ้นด้วยกันสามหมื่นกว่าคนเงี้ยมาลุ้นด้วยกันมายิ้มด้วยกัน <laughs> ใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยเวลาเรามาลุ้นหรือมายิ้มด้วยกันเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขอุ๊ย มันใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยที่รักขาสวัสดีความปังจ้ะ <laughs> สวัสดีคนมีโชคมีลาภนะคะหกห้ามาแล้วอ่าพี่ๆเขาบอกขอให้มันเป็นหกห้าเก้าเพราะว่ามันจะได้เหมือนห้าเก้าห้า
เฮ้ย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 
อาจารย์อะไร
เฮ้ย
อาจารย์ดูคนเดียวอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์ชัดแอบไปดูในกระถางธูปมาที่รักไม่ยอมดูผ่านกล้องเหมือนเรา อาจารย์ได้เลขอะไร อาจารย์ยิ้มอย่างเดียวเลยอะ
ไม่บอก
อาจารย์ชัดยิ้มอะ
ไม่บอก
หกห้ากับเก้าห้าใช่ไหมจำได้ไหมนะมีชุดสองตัวด้วยนะ
อ่ะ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 
มาจะมา พี่จ๋า
อ่ะ
นะ
เลขอะไรอาจารย์ดูสิ
หนูยังของหนูยังไม่ขึ้นเลยอาจารย์
ดูสิ ดูสิ อ่า
ของหนูยังไม่ขึ้นว้าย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  ถ้าถ้าเป็นสองเนี่ยหนูมีห้าสองด้วยนะอาจารย์ในชุดนั้นหนูก็เน้นให้ด้วยในชุดที่สามอ่ะ <laughs> ขำอีกแล้ว วันนี้นะถ้าเกิดมันเข้าเลขสูตรด้วยนะเดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นพิเศษอะไรที่ไม่ที่บอกว่าจะเลิกแถมก็จะแถมให้ <laughs> ขำไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่เพิ่ม <laughs> ไอ้ มันคือเลขอะไร มันคือเลขอะไร
ปรบมือปรบมือกับเลขสวยๆของอาจารย์หน่อย
อาจารย์มันคือเลขอะไรหนูยังไม่เห็นชัดว้า ว โคโคโคเย่
สอง สองในสามของเลขเลขสามตัวสวยของอาจารย์ชัช
จ้ะ
สามตัวแดงของอาจารย์ชัชได้สองในสาม
อ่าอาจารย์ชัชสามตัวแดงที่อาจารย์ชัชฝากไว้ที่รักขาคือ
เก้า
เก้าหกสอง
หก สอง
อันนี้มา หกห้าสองถ้ากระดกเป็นเก้าห้าสองก็ใกล้เคียงขาดแต้มเดียวนะแต่ว่าอาจารย์แค่จะบอกว่าชุดลอตเตอรี่เลขสองตัวท้ายใครจำได้บ้างถ้าหกห้าหรือเก้ากระดกกลายเป็นเก้าห้าเนี่ยมันจะอยู่ในชุดที่สามที่อาจารย์เคให้พี่ๆซื้อไอ้ชุดที่สี่ที่อาจารย์เคให้พี่ๆซื้อ
นี่นี่นี่ขึ้นสามตัวแดงให้เลย
แล้วก็มีห้าสองที่อาจารย์เคซื้อ
นี่ ขึ้นขึ้น ขึ้นสามตัวแดงให้เลยไอ้สองสองตัวแดงให้เลย
นะ สองตัวแดงใครลองดูซิมันอยู่ในสูตรไหนว้าว นะใครเห็นตัวแดงๆนั่นคือตัวที่เน้นให้แล้วโคโคเยโคโคโคเย เอาละเอาละวะพ่อแม่พี่น้องนะคะรบกวนพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยนะคะหกห้าสองสุดปังเดี๋ยวจะตัดชุดสองตัวให้นะคะว่ามันไปเข้าอะไรบ้าง นะคะที่ขาดไปที่ไม่มีในนั้นมีหกสองค่ะ เท่านั้นเอง ห้าหกก็มีแล้วนะห้าเก้าระวังกระดกเป็นห้าหกหกห้านะฮะ
อันนี้ให้ให้ขึ้นเทียบให้เลยขึ้นเทียบให้เลย
นะ อ่าขึ้นเทียบให้เลยนะจ๊ะ ไม่มีเลขเดียวคือหกสองนะคะหกสองสองหกเท่านั้นนะคะ นอกนั้นอยู่ในสูตรหมดแล้วถ้าใครจะตัดเล่นชุดสองตัวท้ายลอตเตอรี่ค่ะ
เก้าห้า เก้าห้าห้าเก้าก็ได้นะห้าเก้าสอง เนี่ยเก้าหกสองอาจารย์ชัดนะมันขาดเลขห้าเป็นเลขสองอ่ะตีเป็นเก้าห้าสองแล้วกัน
อ่านะ
อ่าเก้าห้าสองเก้าหกสอง
นะ
ได้ไหมอาจารย์
ได้สิจ๊ะ
หกห้าสองเก้าห้าสอง
สวัสดีที่รัก
เลขสวย
โดนใจจริงโว้ย
เลขสวยโดนใจอ่ะ
ถ้าพรุ่งนี้เรามาตรงกับเลขสูตรอีกพี่ๆแทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะอาจารย์ แต่ส่วนใหญ่ของเราธูปกับสูตรเนี่ยจะตรงกันโดยโดยโดย เขาเรียกอะไรบุญจัดสรรมาแล้วอะนะคะ
อ่ะแฟนเพจครับ
ว้าว
ใครจะแคปเดี๋ยวอาจารย์ชัชจะขึ้นขึ้นให้แบบตรงๆให้ให้แบบเน้นๆ
ได้ได้
เพื่อให้แคปนะครับ
ได้นะคะ
อ่ะเพื่อให้แคปนะอ่ะใครจะแคป
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะสรุปเลขให้นะคะสำหรับใครที่อยู่อย่าเพิ่งไปไหนนะ ใครยังไม่ได้สูตรสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่เลขเด่นชุดสามตัวเอาไปลุ้นเลขลุ้นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งกันนะคะนะมันใกล้เคียงกันเลยที่รักมา วู้ ทะเบียนรถน้องกุ๋ยบอกว่าสองเก้าห้าค่ะว้ายว้ายมันใกล้เคียง
อ่ะ อ่ะ แฟนเพจครับ ใครจะแคปใครจะแคปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเลข
ใครจะแคปแคปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋านะ
ขึ้นสีแดงๆให้แล้วก็นะครับเป็นเลขธูปให้นะจะให้เวลาในหนึ่งนาทีได้แคปกันนะครับอ่ะ
จ้ะ จ้ะ หก ห้าสองสุดปังค่ะที่รักพิมพ์ให้หน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเลขธูปเลขที่สองนะจ๊ะ
อ่ะแคปครับหนึ่งในหนึ่งนาทีแคปกันเร็ว
ขึ้นแช่นานไม่ได้นะที่รักเนี่ยรีบให้ที่รักเลยนะคะ นะคะคุณกำลังรับชมแต่อาจารย์เข้แคปเหมือนกัน
อ่ะ
เพราะว่ามีเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงของอาจารย์เข้เหมือนกันจะถามว่า คุณเข้คะได้เลขหรือยังจ๊ะ นะมีหลายคนหลายท่านก็บอกคุณเคได้เลขหรือยังคะนะคะ นะ วันนี้ เป็นวันดีมากนะคะ